สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนนะคะ ช่วงนี้เราก็อยู่แต่บ้าน เราจะมาปลูกอะไรกันดี วันนี้เราก็จะแนะนำนะคะ ปลูกเฟิร์นข้าหลวง ครั้งก่อนเราก็ปลูกในไหทีแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปลูกอีกแบบหนึ่งเพื่อที่ว่า ปลูกสวยยั่งยืน แล้วก็เราไม่ต้องย้ายไปไหนบ่อยๆนะคะ อยู่ตรงนี้ แต่เราสามารถย้ายที่วาง ย้ายที่อยู่ของเขาได้ตลอดนะคะ แล้วก็สวยด้วย และต้นไม้ก็ชอบด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าวันนี้เราปลูกกันที่ไหน
วิธีการปลูกเฟิร์นข้าหลวงของเราในวันนี้ก็คือใช้ขอนไม้ผุนะคะ ในการ ปลูกเฟิร์นข้าหลวง การใช้ขอนไม้ผุในการปลูกเฟิร์นข้าหลวงนอกจากเราจะได้ ความสวยแล้วก็ความคงทนแล้วนะคะ ก็คือเฟิร์นข้าหลวงจะชอบเกาะขอนเกาะไม้เกาะต้นไม้ต่างๆนะคะ และที่สำคัญคือการเลี้ยงด้วยรากอากาศ การเลี้ยงในไหเราก็สามารถเลี้ยงได้นะคะ แต่ว่าเราต้องให้รากของเขาได้อากาศด้านนอกด้วย ต้นเขาถึงจะไม่เน่านะคะ และก็เจริญเติบโตได้ดี อุปกรณ์ในวันนี้ของเราก็คือขอนนะคะ ขอนเก่าไม้เก่าไม้ผุนะคะ ความผุดูขนาดไหนก็คือเราสามารถบิไม้นะคะ ออกมาได้ก็คือความผุพร้อมที่จะปลูกนะคะ บางคนบอกว่าปลูกขอนไม่เห็นจะเป็นเลย ก็ขอนที่เราใช้บางครั้งสดเกินไปนะคะ ความผุของเขาไม่มีก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราเกาะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้หรือเฟิร์นข้าหลวงก็ไม่สามารถจะ นำแร่ธาตุอาหารที่ จากกิ่งไม้ที่นั้นยังไม่ผุนะคะ ก็ไม่สามารถ รากเดินไปได้ ฉะนั้น ขอนจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่างที่สองก็คือ กระสอบป่านนะคะ สำหรับใช้ในการเกาะขอน แล้วก็ กาบกล้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเชือกใช้นะคะ กาบกล้วยปอกล้วยนี่ก็คือก่อนใช้เราก็จุ่มน้ำนิดนึงนะคะสำหรับในการพัน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เฟิร์นข้าหลวงในการเกาะแล้วก็ต้นไม่ต้องใหญ่โตมากนะคะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกาะกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้อย่างนี้มาแล้วนะคะ เฟิร์นข้าหลวงของเราก่อนที่เราจะปลูกเราก็จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ จุ่มน้ำในกระถางแป๊บนึง เพื่อที่รากของเขาจะได้เดินดี หลังจากนั้นเราก็ เอามือกดนะคะ เพื่อที่ นี่นะคะ รากของเขา อันนี้ก็ค่อนข้างเดินดีนะคะ เพราะว่า รากของเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาล เหมาะในการปลูกอย่างมาก แล้วก็ใบเก่าๆนะคะ แล้วก็โยนทิ้งไป ดูจัดแต่งทรงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ขอนนี้เราสามารถตั้งไว้ในกระถางก็ได้นะคะ หรือจะไม่ตั้งในกระถางวางตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้เราตั้งกระถางไว้ด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้ยอดที่สูง ห่ม ห่มด้วย กระสอบป่านนะคะ แบบนี้ ถ้าเราไม่มีกระสอบป่านเราใช้ผ้าก็ได้ ผ้าเสื้อยืดที่เก่าๆนะคะ เราก็ใช้แทนกระสอบป่านนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปอก้านกล้วยของเรานะคะ ผูกด้านบนก่อน วิธีการผูกคือผูกด้านบน ผูกด้านบนแล้วไล่ลงมาด้านล่างนะคะ เพราะว่า รากของเขาจะได้เดินดีนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ไล่ผูกไปเรื่อยๆนะคะ ผูกให้แน่น เพราะว่ายิ่งแน่นเวลารากเขาเกาะเขาจะได้เดินเดินดีนะคะ เราก็ได้ผูกไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็รดน้ำทุกวันนะคะ เพื่อที่ให้รากของเขาเกาะแน่น ส่วนที่ขอนเราจะวางตรงไหนนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ เราสามารถยกไปวางตามที่ต่างๆได้ หรือกกไม้ก็ได้ หรือในกระถางแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน วิธีการปลูกในขอนนี่ก็คือนอกจากได้ความคงทนแล้วนะคะ การเจริญเติบโตของเขาก็ค่อนข้างดี เวลาดูแลก็สามารถใส่ปุ๋ย ละลายช้าหกเดือนนะคะ ลงไปด้านล่าง เพียงเท่านี้ค่ะ ต้นเฟิร์นข้าหลวงของเราก็จะสวยงามนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ ถ้าคนไหนยังไม่รู้ว่าปลูกแบบไหนก็ลองวิธีนี้ก็ได้นะคะ รับรองสวยแล้วก็เราไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ